เพิ่งเห็นไฟเบอร์ใช่ไหม ทำไมเราเพิ่งเห็นไฟเบอร์เนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ย จะอยู่ในแพทย์ทางเลือก แต่ณตอนนี้มีแพทย์หลายๆท่านที่ออกมาพูดถึงไฟเบอร์กันแล้ว เหมือนอย่างที่โรงพยาบาลสนามใช้ หอมกระเทียมในการดูแลคนไข้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และคนไข้มีอาการดีขึ้น หอมกระเทียมก็จัดว่าเป็นไฟเบอร์พรีไบโอติกชนิดหนึ่ง ในทางการแพทย์เนี่ยถือว่าระบบการทำงานของลำไส้อะเป็นเนื้อเยื่อน้ำเหลืองที่มีลักษณะขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกาย ซึ่งมีผลกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยการเพิ่มโปรไบโอติกซึ่งมีอยู่ในนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตต่างๆ และพรีไบโอติกซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์ในลำไส้ พรีไบโอติกจะอยู่ในผักและผลไม้บางชนิดเท่านั้น และอยู่ในธัญพืช เปลือกของธัญพืชเช่นแกลบหรือซังข้าวโพด ถ้าจุลินทรีย์ในลำไส้แข็งแรงเนี่ยจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเรานะแข็งแรงด้วย การรับประทานวิตามิน A B C D แล้วก็ซิงค์ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน แต่อย่าลืมนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของระบบภูมิคุ้มกันอยู่ที่การทำงานของลำไส้ ถ้าเราสามารถดูแลส่วนนี้ได้ครอบคลุมระบบภูมิคุ้มกันทั่วร่างกายของเราก็ดี แหล่งที่มาของพรีไบโอติกก็จะแตกต่างกันอย่างเช่นพรีไบโอติกที่มาจากถั่วเหลือง พรีไบโอติกที่มาจากเปลือกของธัญพืช เช่นแกลบหรือซังข้าวโพด และพรีไบโอติกที่มาจากหัวหอม แต่พรีไบโอติกที่มีประสิทธิภาพสูงสุดและทนต่ออุณหภูมิในร่างกายทนต่อความเป็นกรดในระบบทางเดินอาหารได้ คือพรีไบโอติกที่มาจากเปลือกของธัญพืชหรือซังข้าวโพดที่เราเรียกว่าไซโลโอลิโกแซคคาไรด์นั่นเอง